รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรซ่าแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เนสเล่ Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข น้ำมันพืชกุ๊ก ทุกวันคือวันศุกร์ มาม่า เอาใจสายรักสุขภาพ โซเดียมน้อย อร่อยเหมือนเดิม ลองเลย
คุณผู้ชมครับล่องสราญจานสง่าและสถาบันเพลินมาอยู่ที่อุดรธานีเรียบร้อยแล้ว แล้วจุดแรกที่เรามานมัสการแล้วมากราบไหว้นั่นก็คือศาลหลักเมือง สวัสดีครับน้องอิ๋วครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอิ๋วขอบคุณมากเลยปกติปกติแล้วอ่ะน้องอิ๋วเวลาเราไปจังหวัดไหนเราก็จะเจอศาลหลักเมือง
ยินดีค่ะ
แล้วเราก็ไปกราบไหว้
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่มีสามสิ่งที่คนอุดรยึดเหนี่ยวไว้มีอะไรบ้างนะ
เดี๋ยว ค่ะ จุดแรกก็คือพระพุทธโพธิ์ทองนะคะ
พระพุทธโพธิ์ทอง
จะเป็นพระเก่าแก่พันกว่าปีมาแล้วค่ะ
พันกว่าปี
ใช่ค่ะเรา
แล้ว เราเรานิมนต์มาจากไหนฮะ
มาจากอำเภอไชยวานค่ะ
จุดที่สองคือ
เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นเทพที่ดูแลทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ๋อ
ค่ะ คนจะศรัทธามากเลยค่ะ
แสดงว่าท้าวเวสสุวรรณนี้จะคุ้มครองและดูแลของผู้คนที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือ
แน่ของผู้คน เฉียงเหนือใช่ค่ะ
คือภาคอีสานไม่ใช่เฉพาะจังหวัดอุดร
ใช่ ไม่ค่ะวันค่ะ
แล้วสุดท้ายคือศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองค่ะ องค์ใหญ่องค์ใหม่นี้ อ่า รัชกาลที่สิบมาเปิด
ถ้าคุณมาเที่ยวอุดรธานีจุดแรกเลยต้องมากราบไหว้สถานที่เจ้าศาลหลักเมือง
เมือง คือศาลหลักเมือง ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ แล้วก็พระพุทธโพธิ์ทอง แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
แล้ว
ไปไหนต่ออีกอ่ะ
ไปไหนนะคะ แต่ถ้าอีแนะนำ อ่า ก็จะไปศาลเจ้าปู่ย่า
ก่อนที่คนจีนจังหวัดอุดรธานีจะมารวมตัวกันเป็นศาลเจ้าปู่ย่าเนี่ย
ครับ
ที่มามาได้อย่างไรครับ
คือเมื่อเมื่ออดีตนะฮะ คือคนจีนที่มาทำมาหากินที่อุดรนี่
อ่ะ
ได้ไปอัญเชิญผงอิทธิเจที่เทือกเขาภูพาน
เชิญผงศักดิ์สิทธิ์จากหนองบัวลำพู
เทือกเขาภูพาน
ที่เทือกเขาภูพานแล้วมาไว้ที่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็ทำสักการะบูชาเรื่อยมาตอนนั้นเล็กนิดเดียว
ใช่ เรื่อยมา ใช่ครับ
แล้วจนทั้งปัจจุบันนี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็น
ใช่ครับ
ศาลเจ้าปู่ย่า
ใช่ครับ
คำว่าปู่ย่ามาได้ยังไง
ทุกคนมันต้องมีบรรพบุรุษนะฮะ
ถูกต้อง
คนจีนเขาจะเรียกว่าปึงเถากงมา เพราะ
อ๋อ
ถ้าเป็นคำไทยก็คือว่าศาลเจ้าปู่ย่า
ครับแล้วจะมีตรงไหนที่บ่งบอกถึงความเป็นประวัติของคนจีนที่มาตั้งรกรากอยู่ที่อุดรธานี
ก็ก็เรามีประวัติที่ มูลนิธิปู่ย่าเรานะฮะ
ผมดูบรรยากาศแล้ว
ครับ
ผมเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยฮะคุณธัญชัยสร้างได้สุดยอดและสวยงามมากนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ก็คือ
มีอะไรอีกฮะ
รูปแบบของเราเนี่ยก็นำมาจากเมืองจีน
อ๋อฮะ
นะครับ ก็เหมือนกับจำลองเมืองจีนมาไว้ที่นี่ครับ ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนชาวอุดรธานีกับผู้ที่มาเยี่ยมเยือนจากแหล่งต่างๆนะครับ
อ๋อ อืมอืม
ในส่วนของมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าเนี่ยครับเราเรียกว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม
อ๋อ
ขนบธรรมเนียมประเพณีของทางจีน
อ๋อครับ
ครับ หลักคำสอนของยี่สิบสี่กตัญญูแล้วก็หลักคำสอนของท่านขงจื้อนะครับซึ่งจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์
อ๋อ
นะครับ เรามีพิพิธภัณฑ์ที่ท่านเห็นอยู่ทางนี้นะครับ
อ๋อมีพิพิธภัณฑ์
ครับ
ตรงนี้ก็จะกล่าวถึงชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่นะคะที่อพยพเข้ามาที่ตั้งถิ่นฐานในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามค่ะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะ แล้วก็
ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
ก็จะมีคนจีนรุ่นแรกๆเข้ามา
ก็คืออุดรธานีก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก วันที่ สิบแปด มกราคมค่ะก็ตอนนี้อุดรธานีมีอายุ
อ๋อ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปี
ใช่ค่ะ หลังจากนั้น หก ปีต่อมาเนี่ย ปี สองสี่สี่สอง ก็มีกลุ่มพ่อค้าชาวจีนเข้ามาทำการค้าขายอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
โอเค โอ้นี่บ่งบอกถึง
ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายห้างร้านต่างๆในสมัยนั้นที่คนจีนในสมัยนั้นเข้ามาทำการค้าขายอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้ก็จะจำลองเป็นร้านค้าในสมัยนั้นค่ะ
สมัยนู้น อ๋อ
ก็จะมีปฏิทินปี สองพันห้าร้อยสี่ อย่างนี้ค่ะ พัดลม เค ดี เค อย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่โทรศัพท์แบบหมุนนะครับมีไหกระเทียมดอง
ก็จะเป็นเก้าองค์กรสิบเอ็ดตระกูลแซ่ซึ่งเป็น เก้าองค์กรที่รวบรวมโดยกลุ่มพ่อค้าชาวจีนค่ะ ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือแล้วก็ทำสาธารณประโยชน์ให้กับชาวจังหวัดอุดรธานี เรานำองค์เจ้าปู่เจ้าย่ามาตั้งไว้ที่นี่เพื่อที่ว่ามูลนิธิของเราเนี่ยเกิดได้จากความศรัทธาของคนไทยเชื้อสายจีนที่มีต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าก็คือจากศาลเจ้าปู่ย่าแล้วเราก็มาตั้งเป็นมูลนิธิที่นี่ค่ะ
อ๋อ
เด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่รู้ว่าการไหว้แปดครั้งของชาวจีนเนี่ย
เออ
มีอะไรบ้างค่ะเราก็เลยได้ยกตัวอย่างมาสองตัวอย่างก็จะเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วก็เทศกาลไหว้วันตรุษจีน
อ๋อ จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้น
มีแปดค่ะก็คือ
มีแปดเทศกาล
เทศกาลแรกก็จะเป็นเทศกาลไหว้วันตรุษจีนหลังจากนั้นสิบห้าวันก็จะเป็นเทศกาลไหว้โคมแดงค่ะ
เออ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นไหว้เชงเม้ง
อ๋อ
แล้วก็ไหว้ขนมจ้างหรือขนมบ๊ะจ่าง
อันนี้รู้
แล้วทีนี้ก็มาเป็นการไหว้ศาสตร์จีนไหว้พระจันทร์ไหว้ขนมบัวลอยค่ะแล้วก็ไหว้สิ้นปีค่ะ
อ๋อ โอ้โห โอ้
ตรงนี้จะเป็นประวัติของท่านขงจื่อค่ะเราถ่ายทอดมาเป็นแผ่นป้ายประติมากรรมนูนต่ำค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นเรื่องราวของท่านขงจื่อเกิดจนถึงถึงแก่กรรมแล้วก็ในช่วงอายุที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านก็ได้เขียนบัญญัติชีวิตไว้ว่าเมื่ออายุสิบห้าเราตั้งมั่นกับการร่ำเรียนเมื่ออายุสามสิบเราตั้งหลักได้มั่นคงเมื่ออายุสี่สิบเราไม่พะวงสงสัยเมื่ออายุห้าสิบเรารู้บัญญัติสวรรค์เมื่ออายุหกสิบหูของเราฟังโดยไม่หวั่นไหวเมื่ออายุเจ็ดสิบเราทำตามใจปรารถนาโดยไม่ละเมิดครรลอง
อืมอืม เช่น ผมอายุเจ็ดสิบผมเข้าหลักเราทำตามใจปรารถนาโดยไม่ละเมิดครรลอง ทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่ค่ะ
ก็คือตามครรลองอันนั้นเป็นคุณธรรมและสัจธรรมของขงจื้อสุดยอดมากเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหน่ามาเที่ยวมากเลยครับน้องอิ๋ว ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนบวกกับศาลเจ้าปู่ย่านั้น บ่งบอกว่าเชื้อชาติไทยกับเชื้อชาติจีนนั้นคือพี่น้องกันแล้วมีการสืบสานและมีความสัมพันธ์กันมาเป็นเวลาช้านานมีไม่กี่แห่งในประเทศไทยหรือในโลกนี้ที่รวบรวมเอาสิ่งที่ผมพูดจบเมื่อสักครู่นี้มาไว้อยู่ในที่เดียวกันเหมาะอย่างยิ่งที่จะเป็นสถานแห่งการเรียนรู้อย่างแท้จริงขอบพระคุณน้องอิ๋วมากเลยครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คำว่าแหนมเนืองเป็นอาหารแห่งสุขภาพเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมันคืออะไร ผมว่าผมใส่ครบแล้วครับ กะยอแปลว่าปอเปี๊ยะอร่อยครับคุณผู้ชม
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ โรซาแฟมิลี่ฟู้ดเชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว เอ็น เอส แอล Food Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย
คุณผู้ชมครับมาอุดรหนองคายแล้วถ้าไม่ได้มากินแหนมเนืองแสดงว่ามาไม่ถึง วันนี้เราจะมาพิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าคำว่าแหนมเนืองเป็นอาหารแห่งสุขภาพเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมันคืออะไรผมเริ่มตั้งแต่คำว่าแหนมเนืองก็คือตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ แหนมเนืององค์ประกอบไปด้วยผักแน่นอนที่สุดครับเป็นอีกหนึ่งหมู่แล้วแล้วก็มีแป้งแป้งใส่ลงไปบนผักหลายคนก็บอกเอาผักใส่ลงไปในแป้งตำรวจไม่จับคุณจะใส่ผักบนแป้งแป้งอยู่บนผักก็ได้แล้วแต่แล้วหลังจากนั้นคุณต้องสังเกตดูนะคะแล้วกินอย่างมีสติผมใส่กล้วยดิบคือผลไม้เข้าไปแล้วมะเฟืองคือผลไม้ครับแล้วผมก็ใส่แตงกวาเป็นผักครับที่ขาดไม่ได้เป็นสมุนไพรสองอย่างนั่นก็คือพริกโอ้โหนี่ใหญ่เกินไปกินเข้าไปแล้วเผ็ดแน่นอนขอแค่ครึ่งลูกพอแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยคือกระเทียมเป็นสมุนไพรอย่างดีเยี่ยม ผมว่าผมใส่ครบแล้วครับแล้ว เขาบอกว่าบางคนก็จะเอาผักที่แนมมานั้นใส่ลงไปด้วยแต่ผมใส่แค่นี้พอ แค่นี้ยังไม่จบครับคุณผู้ชมเราจะต้องใส่น้ำแหนมเนืองซึ่งทำมาจากสมุนไพร และมีความเปรี้ยวหวานหอมอยู่ในตัวของมันเองแล้วก็ม้วนเป็นคำอันนี้ อย่าไปกินกับแฟนที่เพิ่งจีบกันใหม่ๆนะครับปากคุณจะกว้างแล้วคุณจะอายแฟนแล้วคุณจะเขินเห็นไหมฮะ รู้ไหมว่าผมลืมใส่อะไร นี่ไงครับ ผมจะกิน หมูหลังจากที่ผมกินผักกลับไปหนึ่งคำแล้วเรามาดูสิครับว่าครบห้าหมู่จริงหรือไม่ แน่นอนที่สุดครับเราได้โปรตีนจากเนื้อหมูแน่นอน และเราได้คาร์โบไฮเดรตจากแป้งที่เอามาห่อ เราได้ผัก ที่ให้วิตามินและแร่ธาตุจากผักสารพัดผักที่อยู่บนจานนี้ และเราได้ผลไม้จากกล้วยดิบแล้วก็มะเฟืองที่เหลือก็จะเป็นผักอีกหนึ่งอย่างคือแตงกวาแล้วก็จะมีสมุนไพรคือพริกกับกระเทียม ครบห้าหมู่ครับคุณผู้ชม อีกตัวหนึ่งที่แปลกหลายคนอาจจะไม่เคยกินนั่นก็คือกะยอทอดและกะยอสด กะยอแปลว่าปอเปี๊ยะเห็นแล้วไม่ต่างไปจากปอเปี๊ยะบ้านเราดูสิครับรสชาติจะต่างกันไหมนะครับ น้ำจิ้มคือตัวนี้ ระวังดีๆนะฮะกินอาหารเวียดนามมันมีน้ำจิ้มเยอะ มันก็ต้องจิ้มให้ถูกใส่ให้ถูก อร่อยครับคุณผู้ชม ถามว่าปอเปี๊ยะไทยกับปอเปี๊ยะเวียดนามต่างกันไหม อยู่ที่ไส้ ส่วนประกอบต่างกัน แต่ถ้าเป็นสดไม่เอามาทอด ถ้าเทียบแคลอรี่แล้วสดจากแคลอรี่ต่ำกว่า การเอาไปทอดหนึ่งอร่อยกรอบ แต่แคลอรี่จะสูงกว่าเล็กน้อย กินสลับกันไปนะครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดยน้ำมันพืชกุ๊ก
เกิดมาชาตินี้เราพอเพิ่มก็ไม่ได้ลดก็ไม่ได้มันพอดีสำหรับเราเราเกิดมาชาตินี้เพื่อสงเคราะห์โลกอนุเคราะห์โลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาล
น้ำมันพืชกุ๊กทุกวันคือวันศุกร์ สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกายผดผื่นคันสิวฝ้ามีจำหน่ายแล้วที่ ซี เจ Supermarket Nestle Good Food Good Life เบทาโกรทุกคำคือความสุข มาม่าเอาใจสายรักสุขภาพโซเดียมน้อยอร่อยเหมือนเดิมลองเลย
สถานที่แห่งนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องถูกจารึกไว้ว่า พระสงฆ์รูปหนึ่งที่สืบทอดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเผยแพร่สู่สาวกและเผยแพร่สู่พุทธศาสนิกชน ได้ถูกน้อมนำเอาคำสอนของพระองค์นั้นมาสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม นั่นก็คือหลวงตามหาบัว สวัสดีครับพี่อนันต์ครับ
สวัสดีครับ
พี่อนันต์ขอบคุณมากๆเลยที่ให้ความอุปการะกับรายการของเรา ในความรู้สึกของพี่อนันต์ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นน่ะพี่อนันต์มองหลวงตายังไงฮะ
ก็มีความเคารพศรัทธาในคำสอนของท่าน
อืม
คือท่านพยายามท่านท่านสอนทุกคนโดยเสมอหน้าโดยไม่เลือกชั้นวรรณะหรือเพศวัย
ครับ
ใครเข้ามาหาท่านเนี่ยท่านก็สอนก็ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสมบัติท่านพิเศษของท่านก็คือท่านมีเมตตาไม่มีประมาณ
ประวัติของหลวงตามหาบัวที่ผูกโยงกับวัดป่าบ้านตาดเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไงฮะ
ก็เริ่มต้นก็คือว่าหลังจากที่ท่านบรรลุธรรม
อ่า
ทีนี้ท่านก็จะสั่งสอนโยมแม่ก่อนอบรมโยมแม่
อ๋อ
ให้ให้ ให้มีธรรมครองใจ
ครับ
ท่านก็เอาโยมแม่ไปบวชพอบวชแล้วก็ไปอยู่ที่จันทบุรี
หมายถึงบวชชี
บวชชีครับไปบวชโยมแม่เนี่ยธาตุขันธ์ไม่ถูกกับอากาศอาหารทางด้านโน้น
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยพาโยมแม่กลับมาที่บ้านตาด ช่วงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นป่วยเป็นอัมพาตด้วยนะ
ครับ
ก็มารักษาตัวจนหาย
อืม
จนหายพอดีก็เลยว่าจำเป็นจะต้องดูแลโยมแม่แหละก็เลยตั้งวัดบ้านตาดมีโยมเนี่ยเขาถวายที่
อ๋อ
ตรงนี้
ฮะ
ก็เลยตัดสินใจมาสร้างวัดป่าบ้านตาดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงตาจะนิพพานหรือละสังขารอยู่ตรงห้องนี้ฮะเป็นห้องปลอดเชื้อ หลังจากที่กลับกับรักษาตัวที่
อืม อืม
ศิริราชแล้วนะฮะ
ครับ
ก็จะอยู่ตรงนี้ จน กระทั่ง ละสังขาร สิ่งบ่งบอกที่ว่า องค์ใดบรรลุธรรมหรือองค์ใดได้สำเร็จพระอรหันต์ก็คือ อธิธาตุของท่านนี่กลายเป็นพระธาตุ และทางที่องค์หลวงตาเดินจงกรมก็จะขนาดนี้นะครับ
เป็นอะไรนะครับ
เส้นทางเดินจงกรม
อ๋อที่บอกว่าประมาณยี่สิบเก้าสามสิบ
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบครับ
อืม
ตรงนี้ท่านทำใหม่
อืม
เพราะปกติแล้วจะเป็นดิน
อ๋อเป็นทางดิน พี่อนันต์ครับพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ที่สง่างามอยู่ด้านหน้าวัดนั้นเนี่ยเริ่มสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ห้าร้อยหกสิบเอ็ดโดยเจ้าอาวาส
ห้าร้อยสิบเอ็ด หลวงพ่อสุใจ
หลวงพ่อสุดใจตอนนั้นท่านยังไม่ละสังขาร
ตอน ยังไม่ละสังขาร
อ๋อ
คือมีเงินที่ศรัทธาบริจาคเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าคือช่วงองค์หลวงตาก็อาจจะมีเงินส่วนหนึ่งแต่ช่วงนี้ก็จะมีศรัทธาบริจาคเข้ามา
ศรัทธาเข้ามาแม้ว่าจะหลวงตาจะละสังขารแล้วก็ตาม
ใช่ใช่ครับเพราะทุกคนอยากจะเห็น
นะฮะ
อยากจะเห็นอนุสรณ์สถานที่จะเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับให้คุณบุตรคุณธิดาภายหลังได้ดูรอย
อืม อืม
ดูรอยปฏิปทาหรือแนวปฏิบัติขององค์ท่านถึง
ครับ
ตรงไมโพก็เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุอธิธาตุขององค์หลวงตา
ฮะ
และก็มีพระพุทธรูปประจำสี่ทิศ
ฮะ
ที่เราเห็นใบโพใหญ่ๆมาทางนี้คือพระพุทธทองคำ ภายในรัตนเจดีย์ก็จะเป็นแก้วคริสตัลที่บรรจุอธิธาตุขององค์หลวงตา
อ๋อ
เจตนาขององค์หลวงตาเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้เอา คติธรรม
อ๋อ
คำสอนปฏิปทาหรือแนวปฏิบัติของเราที่ผ่านมาเนี่ยออกเผยแผ่ให้โลกได้เป็นคติเตือนใจ
ครับ อ๋อ
นี่คือคือจุดประสงค์ขององค์ท่าน
ยกตัวอย่างครับพี่อนันต์ครับที่เราเห็นอยู่กับตาตอนนี้คำว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกแล้วเป็นอนันตการ
ครับ
พี่อนันต์ครับผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจแล้วผมก็ขนลุก แต่ผมอยากจะรู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นประโยคนี้ หลวงตามหาบัวได้สอนพวกเราไว้หลายประโยค
ท่านเทศว่า เกิดมาชาตินี้เราพอเพิ่มก็ไม่ได้ลดก็ไม่ได้มันพอดีสำหรับเรา คำว่าพอดีสำหรับเราหรือว่าเพิ่มไม่ได้ลดก็ไม่ได้หมายความว่าคือ ไม่ว่าทางโลกและทางธรรมท่านพอแล้ว
โอ้
ทางโลกก็กิเลสสามตัวในท่านฆ่าได้ทั้งหมดเลยโลภโกรธหลงสิ้นไปจากจิตใจของท่าน
โอ้
เราเกิดมาชาตินี้เพื่อสงเคราะห์โลกอนุเคราะห์โลก ให้ดูผลงานที่ผ่านมาของเรา การสงเคราะห์โลกในท่านสงเคราะห์ทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลก ก็ได้แก่การช่วยเหลือในโรงพยาบาลโรงเรียนสถานที่รายการอะไรต่างๆพวกนี้เป็นจำนวนเงินมหาศาลที่สำคัญอีกการหนึ่งที่เป็น
โอ้
ที่ท่านออกมากู้ชาติในภาวะเศรษฐกิจ
จำได้ครับ
เสื่อมเสื่อมถอย
อืม
เมื่อปี สี่สิบ นะครับ
อืมตอนนั้นฟองสบู่แตก
ใช่ครับ
ต้มยำกุ้งไอ้หลวงตามหาบัว
ครับ ประกาศตัวมาเป็นผู้นำ
เป็นผู้นำ
ในการช่วยชาติ
ผมยังขนลุกอยู่ถึงทุกวันนี้เลยครับพี่อนันต์ครับ
เรียกว่า
ทบทวนนิดนึงครับ
ครับ
บทบาทของหลวงตาตอนนั้นท่านมาทำอะไรครับ
ท่านมาตอนแรกเนี่ยที่จริงเนี่ยท่านมารวมใจ
เออเอาเรื่องจิตใจก่อน
เอา เอาเรื่องจิตใจก่อนคือฟื้นฟูจิตใจก่อน
ฟื้นฟูจิตใจ
ครับแต่เรื่องเรื่องวัตถุสิ่งของเงินทองนั้นเป็นเรื่องผลพลอยได้
ครับ
ถ้าหากว่าจิตใจเราดีแล้วเนี่ยจิตใจเรามีความมั่นคงจิตใจมีธรรม คลองใจแล้วเนี่ย
ฮะ
อะไรต่างๆมันก็จะไปรอด ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่กลับมาเหยียบแผ่นดินนี้อีกเป็นอนันตกาล
ตรงนี้แหละครับที่ผมไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
ลึกซึ้งเหลือเกิน
ก็ถ้าหากว่า พระอริยะ หรือพระอรหันต์องค์ใดบรรลุธรรมขั้นสูงสุดนะก็จะไม่กลับมาเกิดอีก
อ๋อ ในภาพรวมของพิพิธภัณฑ์นี้บอกอะไรฮะ
ในภาพรวมของพิพิธภัณฑ์ก็จะบอกเรื่องของธรรมะ
อ๋อ
และปฏิปทา
ครับ
ธรรมะของพระเจ้าปฏิปทาขององค์หลวงตาทั้งหมดนะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องแสดงหุ่นสามตัวนะครับ ตัวแรกก็คือความโลภตัวนั้นก็คือความโกรธ
อ๋อ
ตัวกลางนี่คือความหลง
โลภโกรธหลง
ใช่ครับเราว่าเรามีความสุขอะ แต่มันเป็นความสุขระยะสั้นเป็นความสุขชั่วคราวตราบใดที่เรายังมีสามตัวนี้อยู่นะฮะ เมื่อหากว่าเราลดละสามตัวนี้ได้มากน้อยแค่ไหนความสุขมันก็จะเกิดอยู่กับตัวตัวเราเอง ห้องไทม์ไลน์
เส้นทางชีวิตหลวงตามหาบัว
ใช่
ญาณสัมปันโน เก้าสิบแปด ปีจากลูกหลานชาวนาสู่อริยสงฆ์ท่านเป็นลูกชาวนา
ลูกชาวนา
กำเนิดท่านอยู่ที่
อยู่ที่บ้านตาดเนี่ยฮะ
อ๋ออยู่ที่บ้านตาดเลยนะฮะจังหวัดอุดรธานีเป็นบุตรคนที่สองในจำนวน
เกิดที่บ้านตาดเลยฮะ ครับผม
สิบหกคน
สิบหกคน
ที่ชัดเจนที่สุดคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ก็เสด็จบ่อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ในที่สุดแล้วพอถึง
ในที่สุดท่านก็ มาละสังขารเมื่อมกรา ห้าสี่ ท่านก็มาถวายตัวเป็นศิษย์ขององค์หลวงปู่มั่น
อ๋อ
ท่านเคารพองค์หลวงปู่มั่นนี่มากที่สุดเลย ถือว่าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นทั้งครูบาอาจารย์
อ๋อนี่เป็นจำลองจากสำนักวัดป่าบ้านโคกเหรอฮะ
เป็นจำลอง บ้านโคก
ตรงนี้คืออะไรครับพี่อนันต์
ตรงนี้คือเขาเรียกว่าห้องหยดน้ำบนใบบัว แสดงเห็นให้เห็นว่าระหว่างสมมุติกับวิมุตตินี่ แยกกันโดยสิ้นเชิงตัดขาดกันโดยสิ้นเชิงเปรียบเสมือนหยดน้ำลงบนใบบัว น้ำก็ไม่ประสงค์ที่จะซึมซับลงไปบนใบบัว ใบบัวก็ไม่ต้องการที่จะซึมซับน้ำ ตัวนี้ก็เป็นตัวแทนของทองคำซึ่งเป็นคำสอนของหลวงตาที่เอามาแขวนไว้ประมาณร้อยแปด
อ๋อ อ๋อ แต่ละแผ่นนี่คือคำสอนของหลวงตาหมดเลย
ใช่ครับเป็นคำสอน
อือหือ
ครับ อยากจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้เข้ามาศึกษาชีวประวัติผลงานหรือปฏิปทาที่ท่านได้ทำเอาไว้เพื่อเป็นคติเตือนใจเพื่อตัวเองจะได้ยึดทำคำสอนของท่านไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ตนเองและครอบครัวนะครับ
ขอบคุณพี่อนันต์มากๆเลยครับ
ครับผมครับ
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน